สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหมอ
จ้าวันนี้เฮ็ดหยังจ้า
เที่ยวฝันยักษ์พูดฝัน
ขูดหินปูนบ่จ้า
ป้าก็เป็นเม้นๆนะเดี๋ยวคุณหมอ
ขูดหินปูนนี่เลยมีเครื่องขูดหินปูนแนะนำจ้าเครื่องใหม่ล่าสุดจ้า
เออพามาเบิ้งเนี่ยพามาเบิ้งเนี่ย
นี่จ้าเป็นเครื่องขูดหินปูนที่ใหม่ล่าสุดจากสวิตเซอร์แลนด์เลยจ้า
ป้าโทมันเป็นจังไหนบอกสู่ฟังเนี่ย
นี่เป็นหินปูนจ้าคนในไอ้มองด้วยตาเปล่าบ่เห็นนะจ้ะพอหม้อย้อมออกืมาแล้วนี่จ้ะนี่เป็นคราบหินปูนเนี่ยสีม่วงๆนี่นะจ้ะเนี่ยพอใช้เครื่องขูดหินปูนใหม่ล่าสุดเป็นระบบ
อ ม เอ อจ้า
Air 4นะจ๊ะนี่ พอขูดออกมาฟันขาวสะอาดเลยจ้า
อืมดีแฮะมาเจ็บบ่คุณหมอ
จ้าอุบอจ้าลดการ
เสียวบ่
เสี้ยวฟันลงพร้อมจ้ะ
อืม
ในหัวขูดหินปูนมีระบบน้ำอุ่นพร้อมเด้จ้ะลดการเสี้ยวฟันให้น้อยลงพร้อมจ้า
เออ ขัดเจ็บขัดเสียวเราเขาบอกอยากเหตุก่อครับเขาบอกมาพูดเขาเสียว
เอาลองจ้ะไปลองกันเลยเนาะ
โอ้ย โอเคจัดเลยครับผม
จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะวันนี้พี่อึ่งจะมาทำความสะอาดฟันใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
อ๋อหมอขอแนะนำนะคะเครื่องมือใหม่ล่าสุดของเรานะคะเป็นเครื่อง Air 4 เนาะตัวนี้เนาะ เครื่องนี้เนี่ยนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะมี2ระบบด้วยกันก็คือ ระบบทำความสะอาดด้วยน้ำกับผงนะคะที่จะทำความสะอาดคราบได้ดีแล้วก็มีระบบขูดหินปูนแล้วก็มีน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นเนี่ยมันดีตรงช่วยแบบว่าระหว่างขูดหินปูนเนี่ยมันจะทำให้ไม่เสียวฟันนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าทำความสะอาดด้วยเครื่องนี้ก็จะลดอาการ
อืม อื ม เออครับครับครับ
เจ็บแล้วก็ไม่เสียวฟันเวลาขูดหินปูนได้ค่ะ
โอ้ยสุดยอดผมมักผมมัก <laughs> ผมยานเสียวครับผม
ค่ะงั้นรอกันเลยดีไหมคะ
จัดเลยครับคุณหมอ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการย้อมสีฟันกันก่อนนะคะปรับเก้าอี้นะคะ
ครับผม ครับผม
ย้อมสีฟันกันแล้วนะคะก็จะเห็นว่า มีคราบนะคะติดอยู่ แล้วก็มีหินปูนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำความสะอาดคราบพวกนี้กันนะคะแล้วก็หินปูนที่เกาะอยู่ตรง ระหว่างซอกฟันกันนะคะ บ้วนปากค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่อึ่งจับกระจกดูนะคะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ
<laughs> ฟันได้เคี้ยวใหม่ใช่ไหม <laughs> ฟันสวยไหมครับ ฟันสวยไหมครับ
แล้วขูดหินปูนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่เสียว บอกคำเดียวว่าบ่เสียว แล้วก็บ่เจ็บพร้อมพี่น้อง <laughs> มีลูกให้บอกหลาน ทุก 6 เดือนต้องขูดหินปูน ถ้าไม่ขูดจะกลายเป็นลูกปริทันต์ จะกลายเป็นเหม็นปาก ปากเหม็น แล้วก็ฟันโยก แล้วก็แข้วหล่นบดเบิดปาก ฉะนั้นแล้ว ทุก 6 เดือนต้องมาขูดหินปูนที่คลินิกคุณหมอศุกลรัตน์ แล้วท่านจะไม่เสียวเลย มีลูกให้บอกหลาน แชร์ต่อๆ ไป เพราะมันเป็นคลิปความรู้พี่น้อง จากเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล สวัสดีครับ สวัสดีครับ